ค่ะวันนี้ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลเรานะคะ มีการทำน้ำหมักนะคะ สมุนไพรไล่แมลงนะคะ ในระบบการปลูกงาอินทรีย์ เพื่อป้องกันกำจัดหนอนห่อใบงานะคะ วันนี้เราได้คุณนพมาศแสงลำนะคะนักวิชาการเกษตรนะคะ มาแนะนำอุปกรณ์และขั้นตอนในการทำค่ะ ขอเชิญคุณนพมาศค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์และวัสดุที่เราใช้ในการทำน้ำหมักสมุนไพรนะคะ ก็จะมีก็จะมีใบ เอ่อสะเดาแก่จำนวนสิบกิโลนะคะ ก็จะมีใบยูคานะคะ ใบยูคาเราใช้หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีใบแล้วก็มี บอระเพ็ดนะคะเนี่ยบอระเพ็ดหนึ่งกิโล ข่าแก่หนึ่งกิโลเช่นกันนะคะ ก็จะมี อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลที่ใช้ในการหมักนะคะ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ การทำน้ำหมักสมุนไพรนะคะ เราก็จะนำใบสะเดาแก่จำนวนสิบกิโลนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ยูคาลิปตัสจำนวนหนึ่งกิโลมาหั่นเช่นกันค่ะ บอระเพ็ด หนึ่งกิโล มาทุบนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาอุปกรณ์ที่ทุบนะคะ ใส่ปี๊บนะคะ แล้วไปต้มค่ะ
นะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดก็คือใบสะเดาแก่ข่าแก่บอระเพ็ดยูคาลิปตัสมาใส่ในปี๊บแล้วก็เติมน้ำให้เต็มถังนะคะ แล้วก็นำมาต้มนานสามชั่วโมง ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันเหลือน้ำ หมักสมุนไพรครึ่งปี๊บนะคะ แล้วก็นำไปพักไว้พอพอมันเย็นเราก็นำพอมันเย็นเราก็กรองน้ำไว้ค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้นตอนเช้ามาเราก็เอา อี เอ็ม กับกากน้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรมาผสม แล้วก็หมักทิ้งไว้ถึงเจ็ดวันถึงจะสามารถนำไปพ่นได้ค่ะ ซึ่งอายุในการเอ่อซึ่งอายุในการทำน้ำหมักสมุนไพรมันอายุประมาณเริ่มใช้ตั้งแต่อายุเจ็ดวันถึงสี่สิบสองวันค่ะ ค่ะในการพ่นน้ำหมักสมุนไพรนะคะ เราก็จะใช้น้ำหมักสมุนไพรหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรในการพ่นค่ะ